ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tensura King of Gamer เฮ้ย King of Monster วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง 1 วันเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มที่ กดเข้าเกมมา ครั้งแรกครับมันก็จะ เด้งหน้า ล็อกอิน 7 วันขึ้นมานะครับ แล้วก็กดรับไปตามปกตินะครับ โอเค วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้ว พรุ่งนี้ผมก็จะได้ชิออนคาร์ด S แล้ว ในส่วนของบัตรรายเดือนผมขอข้ามไปก่อนนะครับ ซึ่งผมก็เติมมาแล้ว แล้วก็ข้ามมาตรงล็อกอินต่อเนื่องนะครับ ก็ควรกดรับให้ครบทุกวันนะครับ พอเรากดออกมาแล้วเราก็จะเห็นไอ้ตรงข้างล่างนะครับ มันจะขึ้นว่าเขียนคำว่าไอ้กำเนิดโลกมารนะครับ เราก็กดเข้าไป รับของอะไรตามปกตินะครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้มันจะให้เราไปเคลียร์ภารกิจก่อนครับ ก่อนรับของ เราก็เคลียร์ไปนะครับ แล้วก็ค่อยกลับเข้ามารับก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเคลียร์ภารกิจถึงแค่วันที่ 6 นะครับ เพราะว่าวันที่ 7 ผมยังไม่ถึง <laughs> ครับ ส่วนต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง ในร้านค้ากันนะครับ ว่าเราควรซื้ออะไรบ้างนะครับ เริ่มมาจากหน้าแรกเลยนะครับ มันจะมี ไอ้ของฟรีนะครับ เราก็กดรับไปนะครับ ส่วนไอ้3เหรียญที่ผมซื้อไปก็คือ บัตร Elite นะครับ ซึ่งผมว่ามันดีมากนะครับ คือเรา เสียไปแค่3เหรียญแล้วได้บัตร Elite มา3ใบนะครับ แล้วก็ไอ้ ส่วนตรงนี้ครับในรายสัปดาห์ มันจะมีตรงให้เรารับฟรีแล้วก็รับไปครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะได้ ตั๋วไปสุ่มตัวละครในตู้ต่อๆไปเราก็ควรจะซื้อไอ้ตรงที่ผมซื้อเมื่อกี้ไปนะครับ ส่วนร้านค้าตรงนี้เราควรจะซื้อให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นแค่อุปกรณ์ครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของเราหาง่ายอยู่ครับ ส่วนที่เหลือเราก็ซื้อไปให้หมดครับ แต่ว่าในส่วนของ Elite กับพื้นฐาน กับไอ้หลักฐานเรา เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ รอในสิ่งที่เราต้องการเราค่อยแลกครับ ในส่วนต่อไปเลยก็คือ ตัวละครครับ เรามาดูครับว่าตัวละครของเราตอนนี้มันขาดอะไรบ้างนะครับ ดูว่าเราจะใช้ตัวอะไรเล่นนะครับ ต่อไป นะครับ อย่างผมตอนนี้ผมจะใช้ก๊อปตะนะครับ ผมก็ต้องหาของให้ก๊อปตะก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูครับนี่ก๊อปตะผมเวลแค่ 46 เองนะครับ ทั้งอุปกรณ์ทั้งอะไรก็ยังไม่ครบนะครับ คือเรา วันหนึ่งอ่ะเราต้องมาดูครับว่าตัวละครของเราต้องการอะไรครับ แล้วค่อยไปฟาร์มครับ นี่ครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะ หา EXP มาอัพก๊อปตะนะครับ เพราะว่าผมต้องการก๊อปตะ <laughs> ไปเป็นตัวแบกในการ ไปตีไอ้ราชาออกนะครับ ออกหลอด นี่ครับในส่วนตรงนี้เราต้องใช้บัตร Elite เข้าไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงบัตร Elite นะครับ ตอนนี้เรามาฟาร์มไอ หา EXP ให้ก๊อปตาก่อนครับ อ๋อไอ้นี้มัน dungeon silver นี่ ออกมาก่อนนี่ครับ มา dungeon ประสบการณ์ครับ ผมก็ถึงแค่ dungeon ที่ 6 เองนะครับ ให้ไอ้เบบี้มารุ ulti ทีเมื่อกี้เมื่อวานตอนนี้ผมเล่น มันเบาๆครับ แต่ว่าวันนี้ผมบอกเลยเบบี้มารุผมโคตรแรงเลยนะครับ โอเค ทีมเซตนี้ผมก็น่าจะพอนะ ไปให้ชีออนเป็นตัวเปิดของเราเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าผมทำก๊อปตะเสร็จ แล้วก็ได้ชีออน rank S มา ผมจะเอาชีออน rank S กับก๊อปตะเข้ามาในทีมนะครับ ให้ก๊อปตะเป็นตัวเปิดทำ combo นะครับ <laughs> แล้วก็ให้ชีออน S มาแทงแทนนะครับ เพราะว่าชีออน S มัน มีทั้ง stun มีทั้ง ตีสวนนะครับ โอเคครับ เราตัดไปตอนที่เรา ฟาร์ม EXP เสร็จกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ EXP ผมก็น่าจะพอทำให้ก๊อปตะขึ้นเลเวล 50 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอัพก๊อปตะให้ถึงเลเวล 50 กันก่อนนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เรา ทำตัวหนึ่งเสร็จแล้วครับ เราก็ต้องไปดูตัวต่อๆไปของเราด้วยนะครับ ว่าเราจะเล่นตัวอะไรบ้างนะครับ เราจะทำทีมแบบไหน เราจะเล่นอะไร หรือจะทำอะไรนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราทำผิดไปมันก็จะเสียของทิ้งเปล่าๆนะครับ ในส่วนต่อมาเรามาดูในส่วนของเรื่อง ด่านผจญภัยนะครับ ทั้งหมดเนื้อเรื่องทั้งอะไรนะครับ เราก็ควรเคลียร์ไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเคลียร์ได้เราก็ต้องไปอัพตัวละครก่อนใช่ไหมครับ นี่นะผมถึงทำเรื่องตัวละครมาก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Elite อะไร เดี๋ยวนี่ครับ ส่วนของ Elite เราจะได้บัตร Elite มาแค่ วันละประมาณ 3 ใบนะครับ ถ้ามันแจกฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อเหมือนผมด้วยนะครับ มันก็จะได้มาอีก 3 ใบนะครับ น่าจะเป็น 6 ใบ แล้วก็วันหนึ่ง เราจะหาได้จากไอ้ตรง รอยแยกมิติด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงรอยแยกมิติ ถ้าเราเคลียร์ครบให้มันถึง ไอ้5 ครั้งต่อ 1 วันนะครับ เราจะได้มาอีก แล้วผมก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่ากี่ใบ เรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเกือบลืมไปนะครับ ถ้าเราซื้อไอ้ แร่ memory มาแล้วเราก็ต้องให้ เจ้าริมารุของเรา กลืนด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามากดกันนะครับ ถ้าเลเวลมันยิ่งสูงมันก็จะยิ่งเก่งนะครับ ทีมเราก็จะเก่งตามไปด้วย ผมจะมาทบทวนตั้งแต่ขั้นแรกกันนะครับ นี่ครับ ตรงร้านค้าเราก็ควรจะซื้อไปให้หมด อุปกรณ์เราก็เก็บไว้ตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องซื้อก็ได้ หาง่ายครับ นี่ครับภารกิจต่างๆ quest รายวันเราก็ต้องรับนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ เรื่องของพลังงานนะครับ มันจะมีตรงให้เราซื้อนะครับ เรา2ครั้งต่อวันนะครับ เราควรซื้อครับ ควรจะซื้อเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าเราซื้อเราก็จะมีพลัง แล้วก็เราจะทำอะไรต่างๆได้เยอะขึ้นนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้แป๊บเดียวพลังหมดนะครับ วันหนึ่งมาดูได้ว่าตัวละครที่เราเล่น มันต้องการอะไร เราจะใช้อะไร เราจะใช้ตัวไหน เราจะใช้ไปทำไม ดูด้วยนะครับก่อนเราทำ แล้วก็ เช็คชื่อรายวัน รับของอะไรต่างๆ เราก็ต้องทำนะครับ แล้วก็รับพลังงานนะครับ อันนี้ห้ามลืมเลยครับ มื้อเที่ยงกับมื้อเย็น ผมอันนี้ส่วนนี้ผมก็ลืมพูดตั้งแต่ช่วงต้นๆเนาะ อย่าลืมเช็คเซตอุปกรณ์ต่างๆ ว่าอุปกรณ์ของเราครบหรือยัง บวก9หรือยัง เรายังขาดเซตบวก9ให้ตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็ผมว่าถ้าเราจะฟาร์มจริงๆจังๆนะ ผมว่าให้เราเริ่มฟาร์มตอน เราน่าจะต้องแบบทำของให้ผ่านแค่บอสก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาฟาร์มข้างบนนะครับส่วนร้านค้าตรงนี้เราก็ซื้อให้หมดนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนของริโมรุห้ามลืมครับ เข้ามากลืนเพิ่มพลังให้กับเขาบ้างนะครับ เพื่อนเราก็จะเก่งขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าริโมรุเก่ง ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ แล้วก็นี่ quest ประจำวัน เราก็ต้องรับ อันนี้คือส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ไอ้พลังฟื้นฟูนะครับ ซื้อให้ครบนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงให้กับผมก็สามารถพูดคุยหรือคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นแค่เซิร์ฟไทยนะครับ ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟต่างชาติมาก่อนเลยนะครับ ถ้ามีผิดอะไรผิดพลาดผมก็ขอกราบอภัยขอโทษขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟนอกเนาะ <laughs> ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นแค่เซิร์ฟไทยเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากอะไรให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ